ข่าวประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภารกิจผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านอีซ้อย หมู่ เจ็ด ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายแพทย์เสกสรรจวงจันทร์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ นำทีมอาสาสมัครพอสว พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมออกปฏิบัติงาน จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย มีผู้มารับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ห้าสิบเก้า ราย ตรวจรักษาทันตกรรม หกสิบเจ็ด ราย ให้บริการแพทย์แผนไทย สองร้อยสี่สิบหก ราย ให้คำแนะนำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก สี่สิบแปด ราย มอบยาชุดพระราชทานจำนวน ห้าสิบ ชุด แก่ประชาชนที่มาเข้ารับบริการ และร่วมลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง รวมจำนวน สาม ราย รวมถึงมีการให้บริการจากหน่วยงานสนับสนุน จากหน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ การจัดกิจกรรมรณรงค์ การเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ ด้วยผลิตภัณฑ์ทางเลือกสุขภาพ สนับสนุนนโยบายลดโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส จังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธาตรีศิริรุ่งวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ประธานกล่าวเปิดกิจกรรม ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาศรีสะเกษ และออกตรวจกระเช้าปีใหม่ ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น ซุนเฮง ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ บิ๊กซี แมคโคร และโลตัส วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายให้นายแพทย์ศรีไพทองนิมิตร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมการประชุมหารือระหว่างจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา ณ ห้องประชุมร่วมใจเฉลิมพระเกียรติที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุม ร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมชมคอนเสิร์ต To be Number One งานเทศกาลปีใหม่ สี่เผ่าไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสมาชิก To be Number One พร้อมมอบเกียรติบัตร ณ เวทีสนามศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ ภารกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้ นายแพทย์ศรีไพทองนิมิตร รองนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และคณะผู้บริหาร ปล่อยขบวนรถนิเทศ ติดตามการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขในโรงพยาบาล รองรับการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และติดตามการดำเนินงาน เฝ้าระวังการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนิเทศติดตามการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขในโรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดศรีสะเกษ